สองพรรคการเมืองหรือสามพรรคการเมืองที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับตอนนี้จับอยู่พรรคเดียว นะยังเหลือ จะต้องดำเนินการ นะครับในส่วนของ คงค้างที่เหลือนะก่อนวันที่แปดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จับตามองให้ดีฮะจะมีพรรคการเมืองไหนและพรรคประชาชนทราบว่าจะมีอีกอย่างน้อยสองรายจากการแฉกันเองของพวกเขานั่นเอง สวัสดีครับพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของพรรคส้ม มีทุนไม่มีเทาที่กำลัง go so big
ฟินฟินบล็อกนะครับในเครือข่ายนี้ก็มีผู้เล่นจำนวนมากเหมือนกันนะครับกว่า สี่พัน คน มียอดเงินหมุนเวียนกว่า สี่สิบ ล้านบาทนะครับส่วนเรื่องที่สามนะครับเป็นการจับกุมแก๊งสแกมเมอร์ต่างชาตินะครับที่ทำการหลอกลงทุนนะครับกับ ผู้หญิงชาวไทยรายหนึ่งนะครับมีการโอนเงินผ่าน นะครับกระดานเทรดหุ้นปลอมที่ทางผู้เสียหายนี่หลงเชื่อนะครับโอนไปเป็นจำนวนหลายครั้งนะครับยี่สิบกว่าครั้งแล้วก็สูญเสียเงินไปจำนวนสิบกว่าล้านบาทด้วยกันนะครับในเคสนี้นะครับเราสามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้เกือบทั้งหมดนะครับเป็นทั้ง ชาวอินเดียนะครับชาวรัสเซียชาวพม่าแล้วก็มีคนไทยร่วมอยู่ในขบวนการนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่สาม
พี่อาร์ตพี่อาร์ต
พี่ปอเรามีอะไรจะพูดนิดนึงไหมคะ
ปอน
เรายังยืนยันไหมคะว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้อง
เราโดนกลั่นแกล้งทางการเมืองเหรอพี่ปอน
เราเราคิดว่าเป็นการกลั่นแกล้งไหมคะพี่
ขออนุญาต พี่ปอนอยากขอโทษพรรคไหมพี่ปอน อยากขอโทษ ทั้งสสท่านอื่นหรือประชาชนในพื้นที่ไหมพี่ปอน
ส่งคนของเราฝ่ายกฎหมายของเรานะครับรอเข้าไปพบกับคุณรัชพงศ์ซึ่งถูกควบคุมควบคุมตัวอยู่แล้วถ้าเราได้คุยกับทางตำรวจคุยกับเจ้าหน้าที่รัฐเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นให้เราได้เห็นหลักฐานที่ตำรวจมีอยู่ในมือนะครับเราก็จะได้พิจารณาอย่างได้สัดส่วนได้อย่างเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่บอกว่าถ้ามีมูลเหตุชี้ชัดนะครับพรรคก็พร้อมที่จะดำเนินการอย่างเด็ดขาด
ให้คุณเท้งพูดว่าผมปกป้องได้ยังไงเพราะตำรวจจับไปแล้ว
ครับ
อันนี้ข้อแรกก่อนเลยข้อที่สองเนี่ยอย่าเอาเป็นประเด็นการเมืองว่าไปจัดการเฉพาะพรรคส้มพรรคส้มผมจะพูดให้ฟัง
อืม อืม
นายรัชนายปอนเนี่ย
ครับ
นะอ่า
รัชพงศ์
รัชพงษ์เนี่ยนะ
ครับ
อ่า มีพฤติการมาเก่าก่อนแล้ว
อืม
และคนในพรรคเนี่ย รู้ผมพูดอย่างนี้เลยคนในพรรครู้รู้และได้ไปเตือนกับกรรมการบริหารแล้ว แต่กรรมการบริหารก็ยังยืนยันว่าเอาคนนี้ ด้วยสาเหตุว่าคนนี้ดูแลตัวเองได้
อืม อ่ะมีคนเตือนแล้วไม่ไปเช็คไม่ไปตรวจสอบเพิ่มเติม
มีคนเตือนแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีคนรู้นะครับในพรรคนี่รู้กันหมดรู้กันหมดว่านายปอนเนี่ยทำเว็บ
ครับ อืม
จริงๆครับ
อ่ะแล้วทำไมปล่อยให้ลงสมัคร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจะบอกเอ้า ก็เพราะเขาดูแลตัวเองได้ไงคำว่าดูแลตัวเองได้คือไม่ต้องพึ่งการเงินจากพรรค
อ๋อ
อันนี้คือหลักสำคัญเลยนะครับวัยรุ่นสร้างตัวสีเทาเนี่ยเขาดูแลตัวเองได้
ครับ แม้แต่ว่า
มีเงินหมุนเวียนสามร้อยล้าน
ครับ
ไม่จำเป็นต้องใช้เงินพรรค พรรคเลยจัดว่าคนนี้เนี่ยเป็นสสเกรด A เกรด A ยังไงเพราะอดีตสสด้วย
ครับ โอ้
ดูแลตัวเองได้ด้วย
อ่า
อ่ะ นายบุญยฤทธิ์เนี่ยที่โดนจับไปครั้งแรกเนี่ยนะเรื่องยาเสพติดฟอกเงินเนี่ยเป็นผู้สมัครใหม่
ครับ
ชนะผู้สมัครเก่าก็เหตุผลเดียวกันก็คือดูแลตัวเองได้
อืม
วาทกรรมของพรรคส้มหรือพรรคของธนาธร นะวันนี้ก็คงรู้กันแล้วว่าเป็นพรรคของใครอยู่ในบริษัทของใคร ทำตามนโยบายของใครนะครับเท้งก็คงจะเป็นนอมินีเท่านั้น นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือปรากฏว่าจากวาทกรรมกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นใช้ในการโจมตีฝ่ายตรงข้าม ปรากฏว่า รายนี้รายที่สองแล้วนะครับมีการจับกุมผู้สมัคร ของพรรคประชาชน ก่อนหน้านั้นก็ออกมาปฏิเสธ แล้วก็เปลี่ยนตัวผู้สมัคร กระทันหันในช่วงที่มีการสมัครเลือกตั้ง รอบนี้ปิดสมัครเลือกตั้งเสร็จ นะครับยังคงมีผู้สมัคร นะครับถูกจับกุมคราวนี้ชื่อรัชพงศ์อยู่ที่จังหวัดตาก นะที่ผ่านมาก็ <coughs> คนจังหวัดตาก ก็ทราบกันดี ว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน นะครับซึ่งรัชพงศ์เนี่ยก็เป็นผู้สนับสนุนพรรค นะครับเป็นกรณีพิเศษ กว่า สี่แสนห้าหมื่น บาท ให้กับทางพรรคประชาชนและพรรคก็มองว่าเป็นการดูแลกันได้ นะฮะก็เลยเป็นที่มา ของการจับกุม ผู้ต้องขังผู้ต้องหา นะจับกุมผู้ต้องหา ในคดีพนันออนไลน์แล้วก็เป็นระดับเจ้าของเว็บเลยทีเดียว ถามว่าจบหรือยังนะครับในภาคประชาชนเองก็มีการแฉกันเอง นะฮะซึ่งเป็นตำรวจเก่าอ่ะก็แฉกันเองผู้หมวดแฉบอกว่ายังมีคนถูกออกหมายจับอีกสองราย นะครับในภาคประชาชน ที่จะต้องถูกจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อมาก็มีการลบ โพสต์ดังกล่าวไป นะครับตอนนี้ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ ไม่มี เทา จริงหรือไม่ตอนนี้ก็กลายเป็นดำไปแล้ว นะ บอกไม่มีเทาไม่มีเราตอนนี้ก็คงเห็นชัดนะคงไม่ใช่เทาละดำปื๋อเลย นะครับ ทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะ นักการเมืองพรรคการเมืองต่างๆเนี่ย นะจะมีการเลือกตั้งเนี่ย โดยส่วนใหญ่ ร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พรรคจะจ่ายเงินลงทุนให้ผู้สมัคร นะครับพอได้เป็นสสปุ๊บก็ต้องมาโหวตตามที่พรรคต้องการ และ จะต้องมาโหวตให้คนในพรรคเป็น รัฐมนตรีหรือถึงแม้เป็นฝ่ายค้านก็จะมีต้องมีตำแหน่งสำคัญสำคัญทั้งหมด เป็นกรรมาธิการคุมนั่นคุมนี่มีเงินเดือนเพิ่มมากขึ้นเป็นดับเบิล นั่นคือสิ่งที่ พรรคการเมืองทำ นะครับแต่ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ปรากฏว่าเป็นคนรวย นะฮะ เขาใช้คำว่าดูแลตัวเองได้ นะฮะ ก็จะใช้วิธี ไปสมัคร จ่ายเงินพรรค แล้วก็ไปลงสมัคร นะครับ ที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าว มาโดยตลอดแหละ มีการซื้อตัวสส ห้าสิบล้านเจ็ดสิบล้านโดยใช้ทุนเทา นะครับ แล้วก็ มีการใช้เงินของแก๊งสแกมเมอร์เข้ามาอย่างน้อยสามพรรคการเมือง วันนี้เราก็คงเห็นชัดมากขึ้นว่าใคร เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ เกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์เพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างน้อยพรรคประชาชนก็โดนไปสองราย มีรายงาน จากกระทรวงยุติธรรมมาก่อนหน้านี้ นะครับว่าจะมีการจับกุมผู้ต้องหา อีกสิบรายเกี่ยวข้องกับผู้สมัคร นะครับสส ซึ่งในทางกลับกัน ประชาชนคงได้เห็นชัดเจนว่ามีนักการเมือง มีพรรคการเมืองเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ นะครับยังไม่จบนะผมเรียนว่า เขาบอกว่ามีพรรคการเมืองสองพรรคการเมืองถึงสามพรรคการเมืองที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับตอนนี้จับอยู่พรรคเดียว นะยังเหลือ จะต้องดำเนินการ นะครับในส่วนของ คงค้างที่เหลือนะก่อนวันที่แปดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จับตามองให้ดีฮะจะมีพรรคการเมืองไหนและพรรคประชาชนทราบว่าจะมีอีกอย่างน้อยสองรายจากการแฉกันเองของพวกเขานั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ